เอาใหม่บรรยากาศโรงทานไหมพี่น้อง บ้านครูชินจัง บ้านครูชินจังเป็นระเบียบ บ้านน้องสแตม อันนี้บ้านน้องสแตมจ้า บ้านน้องสแตมไม่น่ากลัว ตายาน ตายานแห้ง แม่นกสวัสดีค่ะ โอ้คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ คนสวย อ้าวบ้านน้องสีแกมกับ บ้านน้องสีแกมก็หมดแล้ว โอ้ยหมด บ้านน้อง หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว อาหารทะเลหมดแล้ว น้องลีโอ หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะหมดแล้ว มาสนใจไปเบิ้ง บ้านน้องยูรีสายานแห้งก็เจ้าแย่งไม่กวาดสายานแห้ง สนุกไหม อันนี้บ้านนี้หมดกี่นาทีหมดบ้านนี้ ไปเอาส้มกับพี่แปงมากินด้วยน่ะ บ้านน้องดีโอก็หมดแล้ว พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
เบิดแล้วเบิดแล้ว
บ้านน้องยูรีแต่ยานแห้งแม่แม่แย่งไม่กวาดตาย่านทุบ้านอะไรตาย่านทุบ้านจนเก้าอี้จนโต๊ะล้ม ก็เจ้ามาดึงเอาเลยน่ะ ตาย่าน บ้านน้องดีโอ อันนี้ครัวคุณนายครัวคุณนาย น้องๆแดนเซอร์บ้านน้องๆแดนเซอร์ มีเอาข้างหลังด้วย เบื้องข้างหลังเด้อจ้าแม่แม่เพราะว่าไปเบื้องข้างหน้าบ่ได้เลยจ้า
เขาข้างหน้าบ่ได้เลย
ข้างหน้าไม่ได้เลย
ไปทางใดล่ะ
มาดูคนหล่อ ดีครับ
เอาน้ำไหมครับ เอาน้ำไหม
เพื่อหิว คอแห้ง ผู้บ่าวเอาน้ำให้พี่น้อง น้องอาร์ต น้องอาร์ตกับน้อง แบงค์ นี่ค่ะ บ้านน้องชอปเปอร์หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ของ พี่ทะเลดาวหมดแล้ว คนไหนเอ่ยพี่ทะเลดาว ไม่ได้มาเหรอคะ พี่ทะเลดาวคนที่เก็บของให้อะค่ะ อ๋อ หมดแล้วหมดแล้วอันนี้ หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วครับผม ไม่ถึง 5 นาที
ไม่ถึง5 นาที บ้านน้องยูริ ไม่ได้แจกเลย แม่แม่ โต๊ะพังเลย น่ากลัวมาก
ใช่ รู้แบบนี้มาเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่
คิดว่ามันจะ ให้ทะเลดาวจัดการนะว่าได้มาเป็นอย่างนี้
โอ้ เยอะมาก บ้านคนหล่อ ไปต่อไปต่อ ไปต่อพี่น้องไปต่อ แม่บุญกินอะไรแม่บุญ
อันนี้ก็ของน้องยูริเหมือนกันนะคะ
โอ้
จากบ้านพักเหมือนกัน
สุดยอด
ที่แบบ
ยังมากินข้าวเช้าเลยแม่ใส่ของหวานก่อนเลย
ได้หิวแล้ว
ข้าวเช้ายังมากินใส่ของหวานก่อนเลย
ได้หิวเขาแล้ว
คุณอ่ะบ้าวก็เทศยากเดียวพี่น้องเอ้ย สอนไลน์ปุ่นอ่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านแจกข้าวสาร เก๊กเก๊กหน่อยเก๊กหน่อย
ผู้ใดเห็นกระเป๋าตังเฮีย ชายในห้าง
โทรศัพท์
นำมาให้
มีเครื่องเดียวแม่
อยู่เวทีหมอลำได้เด้อครับเด้อ
สิถ่ายกระเป๋ากล้องแม่ เฮ็ดจังได๋เอา
กระเป๋าตังคุณยายเฮียกระเป๋าน้อยๆมีลายจุดสีแดงมาสั่นคุณยายว่า
กระเป๋า
กุญแจเฮือนอยู่ในหันขันบ่ เห็นกุญแจเฮือนยายว่าไปซื้อเฮือนหลังใหม่เด้อว่าซั่น ขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องเห็นซ้ำนี่เก่าแล้วเนาะคนหลายแห้ง คนหลายค่ะคนหลายแน่คุณอ่ะ เบิ่งผู้บ่าวกล่องไปก่อน
เช็คทดสอบ หนึ่งทดสอบเช็คทดสอบ
แอดมินเพน ส่งลิงก์อย่างเดียวสวัสดีค่ะ
แล้วสิเบิ่งอีหยังเนี่ย
ส่งลิงก์อย่างเดียว
เอาแก้วหอนไปกินได้แล้วหิวเขาแล้วล่ะสด
จนแสนจนจนแสนจนลูกเป็นคนขัดสนเงินทอง
มันค่าแจกอยู่จ้ะ
เขาเลย
สาวในห้องหัวใจสีห้องแย่เอวปีใดเขาจะมารักจ้าปีใดเขาจะมารักอาสมัครไมตรีถ้าเขาบางดีลูกก็มีแต่
แล้วอ่อนบรรยากาศ คุณอ่ะ
เบา
ใจ
อันบักนันเมาแล้วตีนันบักนัน
ดาวเอ้ยดาว
บัก
ดาวเอ้ยดาว
ไฟหวานน่ะนนเมาแล้วบ่
ดาวที่อยู่บนฟ้าช่วยส่องแสงมา
พญาพญาฟอดอย่างเดียวพญา
ช่วยข้าเถิดดา
ผู้ใหญ่บ้าน
ว
ว่าได้ยิน ผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ยินข่อย
ได้ ฟังเสียงนกตลอดมาสู่โมกานาพิถันมันทาเก่าจากกันจรเข้ายังลอยละแฟนเชื่อสมทรงพยาให้ตัวเจ้าเจ้าแค่มาหากเจ้าจากละแฟนเชิญชวนชวนผมบอกให้เออผมเลยหยุดกันดาวเกิดมาเป็นหมอลำสุดชอบช้ำช้ำดวงใจกว่าจะได้มาไล่จากแฟนแสนยากเย็น
ผู้ใหญ่บ้าน
พ่อเอ๋ยพ่อพ่อเอ๋ยพ่อลูกก็นบเจ้าพ่อกราบเจ้าพ่อลงทาน ที
บรรยากาศแจกเขา
หลายปีแล้วลูกยังบ่มีแววที่ดังใหญ่คือหมู่พ่อเอ้ยพ่อขออามาใส่ลูกแม่ดังเสียง
แจกข้าวสาร ผู้ใหญ่บ้านกับบอดเฟรมจ้ะ
ดนตรียังกันไว้อยู่ไปตามพันตะวันแก้วเป็นหนึ่งในใจ
ผู้ใหญ่บ้าน ไปใส่แม่เก็บแล้ว
ไปภาวนาย้ำผมออกมาในคนสิ้นแสน
จ้ะ เบิดแล้วบ่จ้ะ
เอาแต่ขนมมาให้ศิลปิน
จนน้องมาในน้องอยากคงส่งเสียงไปตามสายลมขอให้สุขสมสุขในกลางเมือง
อันน้ำเพิง แม่เก็บได้น้ำเพิงไว้บ่จ้ะ
เอาไว้ว่าเอาไว้ให้ศิลปินเก้าขวดสิบขวด
แสนกราบพระพวงขอคำนับคุยมิตรไมตรีสวัสดีปีไทยทุก
เขาได้บ่จ้ะ
มีได้ขวดหนึ่ง
คนสวัสดีปีไทยทุกคนให้พออวยพรบันดลใจแฟ
เขาเอาไปให้อยู่มั้ง
ผู้ใดไปรอดกาแฟ โกกิสวยมาก
สองหลักแบบเป็นใจคนไปเที่ยวงานเดือนหัวเขาใจยังหมดทุกงานแฟนผมสุขสาวเบิดทุกงานแฟนผมสุขสาวข้าเชิญเข้ามีงานแม่แม่สิมาช่วย
โอ้ยบังบรรยากาศไปเด้อพี่น้อง ว่าเป็นเขาฮัดซุ่มเจ้าของ
ทำงา
โอ้ยหมดแล้วหมดแล้วคุณอ่ะ
น เสียมาช่วย
ไม่ได้ซิปเลย หมดแล้ว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับผมเมื่อนี้บุญหลายสายเย้าบุญหอดยอดเที่ยวไปมาร่วมการร่วมงานน้ำพีน้ำน้องน้ำบานเฮา
ถ้าเขาซาร์ดมันก็สิเศร้ารัวนะ แม่
มันแจกกันนะ
กว่านะมันดีละ โอ้ของซิกเกอร์ อะไรนี่ น้ำแข็งใสค่ะ
ฝากดวงใจสอนเอาไว้ทานตะวัน ก็เป็นความหวังในวันที่เธอส่งก่อนผ่านอุปสรรคทุกความหวานที่ใส่และบอกหัวใจพี่ทั้งสี่ห้องจะปกป้องเมื่อของตูนโปรดเข้าใจที่ไปช่วยงานไม่ได้เพราะพี่อายที่อายเมื่อไปแล้วสุน แต่มหารงามก็คงรู้ดีเหตุที่พี่คุณที่หัวน้ำตาไหลซึมลืมเสมอเมื่อเจอดอกไม้ ใจคำเลี้ยวเราคงบ่มีแววหักขึ้นมาใหม่แสงตาลายไม่เจ้าเกี่ยวระวังเหี่ยวเสียวมองคนคิดมองอดีตเขาเองเป็นแต่สงสัยอยู่ผู้เดียวสำคัญยามเลี้ยงเดียวน้ำก็จางไป ยิ่งปวดหัวใจ คอยทำอาทุกที ไม่งามน้อเขาต้องขอให้คงดีว่าเป็นของพี่เถิดนะน้องเยาเศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขามีเขาพาเธอรวมคงสุขดีรักน้องรักเถิดพอคนดีเมื่อน้องพี่ไม่มีใคร พี่แลก ทานตะวันจะอยู่ในทางตะวัน ฟังคำอ่อนของเขาอีกวันใจเจ้าคงเปลี่ยนมีเขาเลื่อนหากายไปสิ้นบ่เหลือแม่เต็มเรือคงกี่เสือเขาเอาตอนนั้นมีสูงอย่ามีเมื่อคืนนักมองนางก็จะละมีความในละไม่ใจเป็นแผลเนี่ยละมีเพียงดวงพอได้เห็นโตนถึงแม่มองหน้านวลปานไหนถึงแม่มองหน้านวลปานไหนทางหัวใจพี่ยังเจ็บสิ่งที่บ่มีหอให้แจ้งซา ที่คนให้ เอาขอเสียงวัยรุ่นหน้าเวทีหน่อย โอ้ยวัยรุ่นเนาะ พี่แม่กับค่ายเข้ามาพร้อมเนาะ
ไหนคะ
เอาสู้จักหน่อยพี่น้อง ก็ปรบมือก็ได้บอกเอา ครับผมก่อนอื่นก่อนไก่ก่อนไปก่อนมามือ10 นิ้วของผมมือนี้หมอลำทองโอดดาวคะนองเดินทางมาประสบสู่สายหูสายตาพ่อแม่พี่น้องของเฮาผู้สุขุทุกคนครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ให้เกียรติมารอรับฟังหมอลองหมอลำมือนี้และผู้ให้เกียรติมาเอาลงท่านทั้งหลายของเฮามือนี้นะครับผมขอประชาสัมพันธ์อีกท่านหนึ่งนะครับที่มีคุณยายเพิ่นมาแจ้งข้างหลังห้านว่ากระเป๋าสตางค์ของเพิ่นได้หล่นหายนะครับเป็นกระเป๋าน้อยๆสีแดงที่ไล่จุดสีแดงครับของคุณยายมีเงินประมาณอยู่มีเงินอยู่จำนวนหนึ่งครับอยู่ในหันกับบ่หลายดอกพี่น้อง
คุณจูนี่สวยมาก คุณจูนี่เราก็สวยแท้
แม่เขาก็เห็นตัวจริง
แล้วก็มีกุญแจบ้านของเพิ่นอยู่ในหันนะครับคุณยายเพิ่นมาลองหายอยู่นี่เพราะว่าเพิ่นอยากได้กุญแจบ้านเพิ่นคืนเท่านั้นแหละพี่น้องเพราะว่าคุณยายเพิ่นสิเข้าบ้านบ่ได้เพิ่นบอกว่าถ้าเข้าบ้านหลังเก่าบ่ได้เพิ่นสิซื้อหลังใหม่ครับเพราะฉะนั้นจะให้คุณยายเฮา มันจะเป็นการลำบากคุณยายเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดเก็บได้ก็เอามาคืนเพิ่นซะครับเพื่อเป็นการง่ายต่อการดำเนินชีวิตครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
บ่ได้มาผู้หนึ่งผู้เดียวครับมื้อนี้ควงคู่มากับนางเอกสาวหัวหน้าทีมกันประจำทีมงานมื้อนี้
พาเพลินมาเหมือนเดิม
พี่น้องขอเสียงปรบมือสวดๆต้อนรับหมอลำกาญจนาลมบนครับ
จำกระเป๋าที่ให้แม่ได้ไหมเนี่ย
ผู้ใดอยู่ข้างล่าง ซอยโซ่หมอลำผู้หญิงในเด้อบัดนี้
จำเขาได้เสยกระเป๋าเพิ่นว่ามีอยู่หน้าห้างเพิ่นให้ของขวัญแม่
มาแล้วน้องกาญจนามาแล้ว
ไปเล่นเกมนะเพิ่น
มาแนวมันไปไหวมาแล้วมันไปไหว มาแนว
บรรยากาศจ้ะ
ตื่นได้
ดูคุณจูนี่
ไปไหวถ้าตื่นสวยได้แม่เด้อ ละเห็นว่าน้องผู้หาย อย่าพาวนายหันเห เห็นว่าดังเปียเปีย อย่าเป่าเที่ยว กาย และขอบอกนำในเด้อชาย ไอ้ยางเมียบ่แน่ น้อง
โอ้คนหลายแห้งพี่น้อง คนเยอะมาก